สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คุณบ้านแม่สงัด Sukkasem นะคะ แม่ของ Dr. Gon Sukkasem ค่ะ กลับมาพบกับน้องเลิฟอีกเช่นเคยนะคะ น้องเลิฟนางสาวชยาพรสุริยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหยอดโคนต้นทุเรียนกันนะคะ โดยการใช้ RD2551 นะคะ วันนี้เราจะใช้สูตรเข้มข้นนะคะ โดยการใช้ RD2551 ผสม น้ำนะคะ ครึ่งต่อครึ่งค่ะ โดยการใช้ RD ครึ่งขวด น้ำอีกครึ่งขวดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มผสมกันเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องเจาะฝาด้วยการใช้ตะปูค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุงเขาเจาะให้นะคะ เดี๋ยวมันจะตำมือ
ตะปูเราก็ใช้ขนาดเล็กๆนะครับ
แล้วเดี๋ยว
ให้เป็นรู เพื่อที่เราจะได้บีบน้ำ
เราก็จะผสม RD กับน้ำนะคะ โดยการใส่ RD ครึ่งขวดค่ะ เทลงไปเลยนะคะ อันนี้หมดพอดีค่ะ แล้วก็ใช้น้ำเติมให้เต็มไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาฝาที่เราเจาะรูไว้นะคะ น้องก็จะได้เป็นรูแบบนี้นะ ปิดฝาลงไปเลย
แล้วเราก็จะได้ไปหยอดกัน
ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะไปหยอดกันนะคะ เห็นไหมคะว่าพอเราใส่ RD ลงไปแล้ว น้องก็จะแตกตัวรวมกับน้ำเลยค่ะ แล้วก็จะไปเริ่มหยอดกันเลยนะคะ โดยการหยอดที่โคนต้นทุเรียนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหยอดต้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะหยอดแบบนี้นะคะ ทุกๆ 15 วันค่ะ หรือครึ่งเดือนนั่นเองค่ะ โดยการผสมน้ำแบบนี้เลยค่ะ ติดตามผลการหยอด ต้น มะลินะคะ หลังจากที่หยอด 21 วัน ทุก 21 วันไป 2 ครั้งแล้วนะคะ เท่ากับ 42 วันค่ะ สังเกตได้ก็จะมีการแตกดอกเยอะมากขึ้น เป็นพุ่มใบเขียวนะคะ วันนี้ก็จะมาหยอดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หยอดที่โคนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นต้นมะม่วงต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนต้นเล็กนิดเดียวนะคะ หยอดเหมือนกับต้นมะลิเลยนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวมีลูกแล้วนะคะ ก็จะหยอดลงไปเลย นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะไปหยอดต้นฝรั่งเหมือนกันนะคะ ฝรั่งนี่นะคะ ดอก ออกดอกเยอะมาก ลูกดกมากเช่นกันค่ะ เราจะหยอดต้น นี้นะคะ หยอดไปเลย
เปิ้ล เอาไหนแดงใส่
นี่ค่ะ
มาสัก หน่อยหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามผลต้นมะม่วงต้นใหญ่นี้กันนะคะ
หมดแล้วใช่ไหม
เอาน้ำมาด้วยใช่ไหม
ประมาณครึ่งนาทีเอาน้ำเปล่าๆ
นี่นะคะทุกคนมะม่วงต้นนี้นะคะ เราใช้แค่วิธีการหยอดโคนเพียงเท่านั้นนะคะ ต้นก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนใบเขียว ใบที่แตกใหม่ออกมานี่นะคะ ก็จะมีใบที่ใหญ่กว่าใบเดิมค่ะ แล้วมะม่วงนะคะก็จะดกมาก มันเพิ่มผลผลิตให้แก่ เรานะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปหยอดต้นนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่ำลาเลย
สำหรับวันนี้นะคะ น้องเลิฟขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี